เฮงบ้างแห้วบ้างเป็นเรื่องปกติสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังมนต์สิทธิ์คำสร้อย ชายผู้ชื่นชอบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อุดหนุนรัฐบาลทุกๆ 15 วัน เท่านั้นยังไม่พอยังใจดีแบ่งปันความเฮงให้แฟนๆที่ติดตามอยู่ทุกงวดด้วย ล่าสุดมนต์สิทธิ์ก็ได้โชว์ลอตเตอรี่จำนวนหลายชุด พร้อมเผยเลขเด็ด งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2563 ว่า ซื้อเบาๆเท่าที่เห็น งวดนี้ชอบ 49 ให้แฟนๆ เฟซบุ๊กมนต์สิทธิ์ไว้เป็นแนวทางเผื่อชอบตัวเลขนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม การซื้อนะครับ ระวัง 1 และ 9 มานะ ขอบอก และยังได้บอกอีกด้วยว่า 190 249 เอาไปเลย รางวัลที่ 1 งวด 16 กันยายน 2563 ได้แก่ 62 62 52 จัดไปเบาๆ ในเวลาต่อมามนต์สิทธิ์ก็มาพร้อมเลข 2 ตัว ที่ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่า โดยเจ้าตัวเผยว่า แถวนี้เมฆสวย คนยืนก็สวย โปรดใช้วิจารณญาณในการชม หมวก 62 เสื้อ 79 บังเอิญจัง มนต์สิทธิ์ก็ขอเสี่ยงโชคโค้งสุดท้าย พร้อมแบ่งปันให้แฟนๆ กับเลข 2 ตัวเน้นๆ ลุ้นบ่ายนี้รวยไปด้วยกัน โค้งสุดท้ายก็ซื้อ 49 46 ได้พอดี วันนี้ลุ้นรวยๆกันนะครับ เจริญพร